สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ
วันนี้ร้าน Red Ant เรามาสัญจรนะครับ
ครับผม
Red Ant Review เรา
อ่าวันนี้เราวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
วันนี้มาสัญจรที่ไหนเอ่ย
วันนี้มาที่ออตา
อ่าเรา
อ่าครับผม
ไทยลิสออตาครับผม
ครับ
ครับผม
ก็เรามาดูบรรยากาศในร้านด้วย แล้วก็มาดูอ่ารองเท้าตัวใหม่ๆของ FootJoy ด้วยว่าเป็นยังไงนะครับ
อ่าครับผม
อันนี้เราขออนุญาตเจ้าของร้านนะครับมาถ่ายมาถ่ายในร้านหน่อยแล้วก็จะได้ให้ความรู้กันได้นะครับ
ได้ครับยินดีครับยินดีครับ ครับยินดีครับ ได้ครับยินดีครับ
โอเคครับ
Red Ant Review บอกจริงเรื่องกอล์ฟนะครับ
อ่าครับผม
ผมหมีนะครับ
ครับผมไนท์ครับ
ครับ วันนี้เรามาที่ร้าน FootJoy เราต้องคุยสินค้า FootJoy กันหน่อย
ใช่ครับวันนี้อยากจะรีวิวรองเท้าฟุตบอลสักหน่อย
นะครับ สักหน่อยให้ทุกคนได้รับทราบเป็น
อ่าครับผม
รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าเป็นที่นิยมไม่แค่ไม่ใช่แค่ในเมืองไทย เป็นทั่วไปเลยครับ
ใช่ครับ
ทั่วโลกโปร
ใช่ใช่แม้กระทั่งโปรใน พี จี เอ ก็ยังใส่รุ่นนี้
ก็ใส่เยอะมากเป็นมีชื่อเสียงกันมานานชื่อรุ่นว่าอะไรครับคุณไนท์
อ่าใช่ครับ Pro เอส แอล
Pro เอส แอล นะครับ Pro เอส
อ่าครับพูดพูดถึงพูดถึงชื่อ
แอลวัน
Pro เอส แอล นะครับก็เขาเรียกอะไรลูกค้านึกภาพออกทันที
อืม ครับ
อ่าลักษณะหน้าตารองเท้าเป็นยังไงพื้นเป็นยังไง
อืม
บางท่านที่เพิ่งเข้ามาดูหรือเพิ่งเริ่มหัดเล่นกอล์ฟเราแนะนำกัน
ครับ
รูปร่างหน้าตากันก่อนดีไหมครับ
ดีครับดีครับ
อ่าครับครับผม
เอ่อวันนี้จริงๆผมเตรียมมานี่เลยครับนี่ครับ
อ่า Pro เอส แอล นะครับผมอืม
อ่าครับ เอ่อไซส์ผมพอดี วันนี้จริงๆเราตั้งใจมา
<laughs>
unbox ที่นี่เลย
อ่าครับครับครับ
ว่าหน้าตาเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะครับ
ได้ได้ได้ ครับผม
แกะกันสดๆตรงนี้เลยครับ แกะกันสดๆนะครับ
อ่า
ก็ packaging ดูดีนะครับ
อ่าครับผม
อ่าเปิดมานะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นมีโบด้วย
ว้าว ครับผม
นะครับ มีโบด้วยนะครับ
อ่า
อ่าตัวนี้ถอดออกมานะครับเขายัดมาอย่างดีให้ทรงไม่เสีย พร้อมกับนี่ครับ
อ่า กันชื้น
กันชื้นครับ <laughs> ของแท้ต้องมีกันชื้น
ครับผมอ่ะมานะครับมานะครับอ่ะ
อ่ามาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ อยากอยากจะอยากจริงตู้นี้เนี่ย มันมีประวัติศาสตร์ยาวนาน
อืม
มีประวัติศาสตร์ยาวนานมาแล้วคือ Pro เอส แอล เนี่ย
ครับ
มีรุ่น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 มาเยอะมากนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะเทียบ
ใช่ครับ
Pro เอส แอล รุ่นใหม่
อืม
ชื่อรุ่นอะไรครับเนี่ย Pro เอส แอล Carbon
ครับผม
Carbon เทียบกับ
อ่า
Pro เอส แอล รุ่นเก่านะครับมีความต่างความคล้ายความอะไรไง
ครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ครับผมนะครับ
นี่ครับ ด้านหน้า
อืมครับ
รูปด้านหน้ามีต่างกันไหมเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะครับให้ถ่ายอันนี้ขอโทษนะครับ มันเลอะเลอะนี่คือของจริงใช้จริงนะครับ
<laughs>
นะครับ
ครับ
นะครับทรงหน้าตา
ทรงยัง
ดูข้างบนเป็นไงครับ ดูข้างบน
ข้างบนก็รูปรูปลักษณ์สะอาดสะอ้านนะครับผมอ่ารูปลักษณ์เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ่ะเหมือนเดิมแต่ว่าเหมือนเดิมดูดูแล้วเหมือนเดิมนะครับดูด้านข้างอะไร
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ
ด้านข้างต่างกันไหม
ด้านข้างก็มีการเปลี่ยนรูปทรงนิดหน่อยนะครับเปลี่ยนรูปทรงนิดหน่อยนะครับ
อ่านะครับเป็นจากโลโก้สีส้มนะครับเป็นโลโก้นี้แล้วแต่สีแล้วก็
ครับผม อ่า นะครับแล้วแต่สีรองเท้าอ่าครับ
ดูดู เขาเรียกดู slim ขึ้น
ครับแต่จุดแตกต่างคือที่ส้น
ดู slim
เดี๋ยวคุณหมีถือรุ่นเก่าเดี๋ยวผมถือรุ่นใหม่ให้นะครับอ่านะครับที่ส้นนะครับ
ส่วนอ่า อ่านี่ครับนี่ครับ
รุ่นเก่าก็ยังเป็นชิ้นส่วนของหนังอยู่นะครับแต่รุ่นใหม่นะครับจะมีเพิ่มตัวคาร์บอนเข้าไปให้
อืม อืม
นะครับ ตัวคาร์บอนตรงนี้มันก็เขาเรียกอะไรตัววัสดุของคาร์บอนเองคือเบา
อืม
แต่มีความทนทานสูงนะครับ
แข็งแข็งอืม
ใช่ครับ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการล็อกส้นเท้าให้อยู่กับที่
ครับ
นะครับผม
ครับ
อ่าทีนี้ที่พื้นล่ะครับ
อ่ะ
พื้นพื้นพื้น
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูตรงนี้นิดนึงอันนี้อันนี้ผมชอบมากเลยครับ
เอาด้านในก่อนนะครับ อ่าครับ
ตัวเขาเรียกอะไรเนี่ย sock liner หรืออะไรเนี่ยเขาเรียกกันนะครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้รุ่นเก่าจะเป็นหนัง
ใช่ครับ
ค่อนข้างบาง
อืม
รุ่นใหม่เป็นบุผ้า แล้วก็แล้วก็หนา
อ่าครับ ให้ความรู้สึกเอ่อนุ่ม
นุ่มๆ ใส่แล้ว
แต่กระชับอืม
อ่านุ่มๆ ช่วยกระชับข้อ
นะครับ
คือ คือต้องบอกว่า
ใช่ใช่
กอล์ฟเนี่ยคนมองมองข้ามจุดนี้ไปเยอะเหมือนกันดังนั้นการกระชับข้อเท้าก็สำคัญนะครับนะครับ
อืม ครับ
พื้น
เฮ้ยผมผมมองแล้วชอบนะ
อืม
ชอบครับชอบชอบ
พื้นเป็นไงครับพื้น พื้นตัวตัว
พื้น
midsole หรือตัวรองพื้นเนี่ย เหมือนกันครับ
ครับ
ยังเป็นเหมือนเดิม
อ่ะเนี่ยนะครับ
นะครับลักษณะเหมือนเดิมแต่ที่เรียกคล้ายๆเดิมนะครับ
ครับผม เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ
ความนุ่มความอะไรเหมือนเดิมนะครับไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง
เหมือนเดิม
ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง
ก็เพิ่มตัวคาร์บอนขึ้นมาที่เป็นจุดขายหลักสำหรับซีรีส์นี้เลย
ครับ ครับ
อ่านะครับผม
ก็คาร์บอนเนี่ย เดี๋ยวเรามาเราน่าจะมีแกะชิ้นส่วนคาร์บอนออกมาให้ดู
มีครับมีมีมีเรามีมีให้ดูครับอ่ะ
มีไหม มีไหมอ่าแล้วอ้าวก่อนที่ไป
เดี๋ยวแนะนำที่ที่พื้นรองพื้นรองเท้าก่อน
อ่าพื้นรองเท้านี่ที่ความต่าง
นะครับ เนี่ยนะครับ พื้นรองเท้ารุ่นตัวเก่านะครับ ก็จะมีตัวที่เป็นเขาเรียกเป็นตัว spike lace นะครับอ่าร้อยตามนี้
อืม
ตัวใหม่ก็ยังมีตัวเป็น spike lace เหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มในส่วนของที่เป็นแผ่นคาร์บอนขึ้นมานะครับ
อืม ใส่เข้าไปข้างใน
ใช่ครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาวาง
นะครับ
layer กันยังไงบ้าง
แบบไหนเรามีไหม
มีครับมีมีอ่านะครับ
อ๋อมีไหนอ้าวจับมาดูครับ
ครับผม
แรกก็คือ
ตัวพื้นก่อนที่เป็นจุดขายนะครับเป็นพื้น
อ่าพื้นก่อน พื้นก่อนจุดขายตัวนี้
ครับ
นะครับ ประกอบมาเป็นแบบนี้
Pro S L Carbon
บอยแซคาร์บอนประกอบเป็นยังไงบ้างครับมาจากอะไรครับคุณไนท์ลองหน่อย
ครับผมนี่ครับ เริ่มจากพื้นรองเท้านะครับ
ชิ้นแรกอ่า
นี่นะครับ แล้วก็ต่อด้วย
พื้น midsole เขาเรียก midsole
midsole นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ยังเป็นแบบเดิม
แบบเดิม material เหมือนเดิม
นะครับแต่ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือแผ่นคาร์บอนตัวนี้
อ่ะดูมันเป็นไง
อ่าเนี่ยครับ
ดีดูดีดู แข็งแข็งนะงองอไม่ได้
อ่า ครับผม
งอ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 ได้นิดหน่อย
ใช่ครับ
แต่เพิ่มความแข็งเข้าไป
ใช่ครับ
โดยเจาะเจาะรูที่พื้น footbed
โดยเจาะรูตรงนี้ นะครับ
นะครับ เข้าไปเป็นรู
ก็มันเป็นเรื่องของตัว traction
อืม
ระหว่างด้านหน้ารองเท้ากับกับส้นเท้า
อืม เพิ่มความมั่นคงเข้าไป
อ่านะครับ ใช่ครับ
เพิ่มความมั่นคงเข้าไปนะครับ นี่คือส่วนประกอบของเขา
ครับ
แล้วก็ที่เมื่อกี้ผมย้ำไปเรื่องหนึ่งก็คือ ไอ้ตรง sock liner ที่เนี่ยก็คือ
ตรงที่หุ้มข้อรองเท้าไว้
ที่เป็นข้อรองเท้าก็คือเขาเพิ่มฟองน้ำหนาๆขึ้นมาพอใส่เข้าไปรู้สึกโอ้มันช่างสบายจังเลยนะครับอะไรแบบนั้น
นะครับ ครับ ใช่ใช่ใช่
ตัวหนังเขาก็บอกว่าเป็นหนังคือหนังหุ้มตัวนี้เป็นหนังแท้แล้วก็บอกว่าเป็นของแบรนด์พิทาด
อืมครับ
ซึ่งเป็นแบรนด์ที่บอกว่าเป็น ทำหนังที่ค่อนข้างดีระดับโลกนะครับ เป็นแบรนด์ Pritchard นะครับ
อืม ครับ
ตัวลิ้นรองเท้าเขาก็ออกแบบเพิ่มขึ้นมาเพิ่มความความนุ่มเข้ามานะครับ ใส่ฟองน้ำเพิ่มขึ้นไป
ก็คือนุ่มสบายแน่นอน
ให้มัน อ่านุ่มสบายแน่นอนอ่าคราวนี้ก็มีมีหลายสีให้เลือกนะครับ
อ่าครับ
จริงๆแล้วก็
ครับผม
ตัวนี้ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ใช่นะครับ
อืมนะครับ
ตัวคาร์บอนเหมือนกันนะครับ ก็อีกอันหนึ่งก็คือตัวตัวทรงของตัวทรงของไอตัวฟุตเนี่ย Spike-less เนี่ย
ครับ
ที่มันออกแนวเป็นแบบนี้แทนแทนที่จะเป็นแบบตรงๆแทนที่จะเป็นแบบตรงๆเพราะนั้นก็แน่นอนละเห็นรูปการดีไซน์เนี่ยเกาะเกาะขึ้น
อ่านะครับ ก่อขึ้นแน่นอนนะครับ
แต่จะเกาะเท่าไหร่เกาะยังไง
อ่า
เดี๋ยวไปลองใส่แล้วเอามาอารีวิวว่าเฮ้ยเสร็จแล้วเป็นยังไง
แล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดู ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
นะครับ ผมไปลองมาแล้ว
อ่าเหรอครับ
ลองเทียบเทียบสองอย่างเลย เทียบสองอย่างเลยนะครับ
อ่า
แต่คุณไนท์ก็ได้ลองแล้วมั้งครับรุ่นนี้
ผมมีลองนิดหน่อยลองนิดหน่อยลองนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ
อ่าลองนิดหน่อยนิดหน่อยอ่า เรามาดูกันว่ามันต่างกันยังไง
ประมาณสักสิบหกหลุม
สิบหกหลุม <laughs> อีกสองหลุมเก็บไว้ทำอะไรครับ
<laughs> อีกสองหลุม <laughs> อีกสองหลุม
เก็บไว้เทอร์โบ เก็บไว้เทอร์โบ
<laughs> หลุมเทอร์โบเราไม่นับอ่าครับ
เราไม่นับโอเค นะครับ
ผมวันนี้เราอยู่ที่สนามกอล์ฟ
วันนี้ สนามกอล์ฟ
อ่า
ลำลูกกาลำลูกกา
ลำลูกกาคันทรีคลับครับผม
วันนี้วันนี้ตั้งใจมารีวิวนี่ครับ ที่ที่วันนั้นวันนั้นวัน
Pro เอส แอล
แนว
Pro เอส แอล
ผม
ครับผม
วันนี้ใส่
ผมใส่ Pro เอส แอล อยู่ครับผมครับอ่าของของคุณหมีใส่คาร์บอน
คาร์บอน เออ คาร์บอน
ของผมใส่รุ่นธรรมดาอ่าครับผม
ธรรมดาแล้วผมก็เทียบกับ Pro เอส แอล ตัวเก่าด้วย
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวได้เรื่องยังไง เดี๋ยวไปบอกกันในในรายละเอียดครับ เดี๋ยวไปลองกันก่อนครับ
ครับผม โอเคไปกันครับ
ครับ ครับ มาดูกันแต่เราไปใส่การใส่รองเท้าจริงแล้วมัน feeling มันเป็นยังไงนะครับสองคู่
อ่า คุณหมีใส่รุ่นไหนครับ
ผมจริงๆผมลองใส่ตัวนี้อยู่เป็นหลัก ตัวนี้เพิ่งได้ลองนิดหน่อยนะครับ
อ่า ก็คือลองรุ่น Pro เอส แอล
คาร์บอน
Carbon อ่าผมไปลองรุ่น
กับกับกับ
Pro เอส แอล รุ่นที่ไม่มีคาร์บอนมาอ่าครับครับครับ
อ๋อโอเค อย่างนี้กัน ผมลองคือที่ผมใช้ก่อนหน้านี้คือเป็น Pro เอส แอล ธรรมดา
ครับ
นะครับ คุณไนท์ลอง Pro เอส แอล รุ่นใหม่
รุ่นใหม่ที่เป็นตัว
พื้นพื้นใหม่อ่าแต่ผมอะลอง
X อย่างนี้ละอ่านะครับ
Pro เอส
ที่ไม่มีพื้นคาร์บอนด้วย
แอลตัวใหม่แล้วก็คาร์บอนด้วย
อ่า โอเค
ก็บอกว่าตัวนี้นะครับเป็นรองเท้าที่ใส่ใส่สบาย
นะครับ
ใครใส่ก็ได้
อืม
ใส่เข้าไปเถอะจะจะจะหน้าเท้ากว้าง จะเท้าเบี้ยวเท้าแบนเท้าอะไรเนี่ยใส่เข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะทรงตรงนี้มันกว้างมาก ใส่เข้าไปรู้สึกว่าเราไปนั่งอยู่ในเรือนะครับ
อืม
อยู่ในท้องเรือสบายๆนะครับ
อืม พื้นเรียบเนาะ
พื้นเรียบความแตกความความอีกอันหนึ่งที่คนที่มีอุ้งเท้าแล้วชอบมีมี curve มีมีนูนเนี่ย
ผมเลย
อันนี้อันนี้จะจะใส่แล้วรู้สึกว่ามันแบนเลยนะครับ
ผมเลย อืมใช่
เพราะฉะนั้น ไอตัว drop เนี่ยใส่ไปแล้วรู้สึกยังไงครับ ไม่ drop ไม่มี drop รองเท้าไม่มี
ใช่ครับใช่ครับ
drop เพราะฉะนั้นยืน square แล้วการจด address มันจะเท่าเดิม ถ้าคนเคยใส่รองเท้า
อืม
flat
ครับ
นะครับ ก็มันจะเท่าเดิมเลยนะครับ
ครับ
ส่วนที่ผมรู้สึก feeling ต่างกันเลยก็คือ อ่าตรงนี้ช่วยจริงๆนะครับไอ้ตรงนี้ช่วยจริงๆ
อืม ครับ
สองก็คือตอนตีจริงเนี่ยตอนที่มันกระชับเนี่ยครับมัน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 รู้สึกมัน firm ขึ้นเยอะเลยครับไม่ใช่แค่ผ่อนแผ่นคาร์บอนตรงนี้นะครับไม่ใช่แค่แผ่นคาร์บอนตรงนี้ไอ้คาร์บอนตรงอุ้งเท้าเนี่ยด้านนอกมันดูดูเหมือนแค่ทำให้สวยงามนะครับแต่ตรงเนี้ยด้านในมันแข็งขึ้น
อืม อืม
นะครับข้อข้อเท้า
ก็คือล็อกล็อกข้อเท้าให้อืม
เราข้อเท้าดีขึ้น
ครับครับ
ดังนั้นถ้าคนเคยใส่ตัวนี้แล้วรู้สึกว่าชอบใส่สบาย ตัวนี้ต้องบอกว่าสบายด้วย performance ด้วย
อืม
นะครับ
ครับ
ไอ้ไอ้ตุ่มตุ่ม spineless แล้วก็เพิ่ม traction เนี่ย
ครับ
ตัวผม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  feeling ได้ว่าเพิ่มขึ้นนิดหน่อย
อืม
ไม่เยอะเท่าไหร่
อืมอืม
เพิ่มการเกาะไม่เยอะเท่าไหร่
ครับ
นะครับ แต่ว่าที่มันมาช่วยเนี่ยเพราะไอ้ความแข็งของพื้นเนี่ยที่มันเป็น stable stability เนี่ยมันค่อนข้างนิ่ง
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นการจดการ address การอะไรต่างๆสวิงปุ๊บมันนิ่งกว่าเดิม
อืม
นะครับ อ่านี่นี่คือข้อข้อดีข้อเสีย
ครับ อ่ะนี่ก็คือ
ที่เราพูดกันตรงๆนะครับ
คุณหมีก็คือเคยใส่รุ่นเก่ามาแล้วก็มาใส่รุ่นใหม่
อ่าแต่ ครับ
อ่า ส่วนผมนะครับ ผมไม่เคยใส่รองเท้า FootJoy เลย
เฮ้ย
จริง ๆ ครับ จริง ๆ นี่ก็เล่นเล่นกอล์ฟมาสัก สี่ห้า ปีแล้วไม่เคยใส่เลยอ่า
อ๋ออ่าเป็นไงครับคู่แรกในชีวิต
ก็ คู่นี้หลังจากได้ลองนะครับ ก็คือมันเปลี่ยนมุมมองว่าเฮ้ยรองเท้าเนี่ยผมมาเป็นคนชอบแฟชั่น
ครับ
อ่า ตัวนี้เนี่ยเห็นเห็นแวบแรกก็โอเค ลุคมันขาวสะอาดดีเราเราก็ชอบอ่าทีนี้พอแวบแรกที่ใส่เข้าไปคือ
อืม ครับ
เฮ้ยทำไมมันกว้าง
อืม
กว้างแล้วก็มันไม่มี shape กระชับเหมือนเหมือนเหมือนรองเท้าอีกหลาย ๆ รุ่น
ครับ
แต่ว่าถึงมันจะใส่แล้วกว้างแล้วมันแล้วมันดูสบายแต่จริง ๆ แล้วพอเราพอเราเขาเรียกอะไร พอเราใส่ล็อกปุ่มล็อกอะไรเสร็จปุ๊บ
อืม
กระชับ
ครับ
ไม่มีปัญหา
อืม
ทีนี้ feeling ก็ตอนแรกผม
คือตอนแรกรู้สึกว่ากว้างแต่อาจจะหลวมทะทะอ่า
กลัวกลัวกลัวมันจะหลวมใช่ครับ
ครับ
แต่ว่าพอหลังจากที่เราล็อกปุ่มล็อกอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ไม่มีปัญหา ตอนไปออกรอบเนี่ย ปกติผมผมใช้รองเท้าคู่อื่นก็ต้องมีเขาเรียกมีการชดเชย
เผื่อเบอร์
เผื่อเบอร์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือชดเชยเรื่องของความสูงของปุ่มหรืออะไรก็แล้วแต่อ่า
อ่า อ่า ครับ
นะครับ แต่ตัวนี้เรียกว่าใช้เวลาในการเรียนเรียนรู้คู่นี้แค่หลุมเดียว
อ๋อแป๊บเดียว
แป๊บเดียวก็คือสามารถที่จะปรับ address อะไรใหม่ได้หมดเลย
ครับ
ทีนี้ผมแนะนำสำหรับ beginner แล้วกัน beginner ที่หัดเล่นกอล์ฟนะครับ
อืม อืมอืมอืม
ผมแนะนำว่ารองเท้า Pro เอส แอล เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในรองเท้าที่สามารถตอบโจทย์สำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นกอล์ฟแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยเราต้องใช้รองเท้ารุ่นไหนนะครับ
อืม
รองเท้ารุ่นรุ่นนี้เหมาะสำหรับทุกเพศ ทุกวัยแล้วก็ทุกระดับชั้นของการเล่น
อืม ครับ
ใส่ง่ายนะครับ
อืม
สวมสบายแล้วก็เขาเรียกอะไรให้ความมั่นใจในการในการตีแต่ละช็อตออกไปนะครับผม
อืม ก็เป็นไงครับ ถ้าถ้าถือว่าเป็นสอบนี่เป็นไง ผ่านไหมตัวนี้
คู่นี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ผ่านแน่นอนครับเพราะว่าหลังจากผมใส่มาประมาณสักเอ่อ
ผ่านแน่นอน
สิบหก หลุมที่ที่ไม่ถึง
ใช่
สิบแปด หลุมเพราะว่า มันพื้นมันเปียกครับพื้นมันเปียกหมายถึงพื้นสนามมาเปียกผมกลัวรองเท้าเขาเลอะ
อ๋อ เออฝนตกหนักฝนตกหนักอ่า
ผมเลยผมเลยเก็บแล้วไปใส่คู่เก่าแทนนะครับอ่าก็
อ่า
สวยงามดีครับ แล้วก็ถ้าถามว่าคุ้มค่าตัวไหมผมว่าโอเคครับ อืมทีนี้พอดีคุณหมีพูดเรื่องของตัวตัวโบนะครับ
อืม ตัวโบตัวนี้
ผมจะแนะนำว่า รองเท้า FootJoy นะครับ เป็นแบรนด์เดียวที่ได้ลิขสิทธิ์ของโบมาไว้ที่ส้น
อืมใช่อันนี้อันนี้อันนี้ก็เรื่องจริงเพราะเขาก็ทำมานานแล้ว
นะครับนะครับ อันนี้อันนี้เรื่องจริงแล้วก็ ทำมานานแล้วนะครับ
แล้วเขาดันจดไว้ตรงนี้ด้วย
จดลิขสิทธิ์ไว้ที่ส้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย รุ่นอื่นๆหรือยี่ห้ออื่นๆก็ตามไม่สามารถเอาโบมาไว้ที่ที่ส้นได้
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นข้อดีจุดดีจุดจุดจุดดีหลักๆของ
จุดดี
FootJoy คือสุดท้าย
ครับ
ที่เราดูดีไซน์แล้วลองใช้จริงกันแล้วเนี่ย
ครับ
ไอ้โบเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย work สุด
work สุดเพราะถ้าเกิดมันอยู่ที่ที่ลิ้นแล้วไม่มีการชดเชยของของตัวลิ้นรองเท้ามันทำให้ลิ้นรองเท้ามันเอียงข้าง
ครับ
เวลาใส่เราก็จะรู้สึกว่าอึดอัดนิดๆง่านะครับ
ง่ายด้วย อ่าเวลาเวลาหลวมปุ๊บง่ายขึ้นมาปุ๊บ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 
ใช่ครับใช่ครับ
เวลาหลวมอะไร
ผมว่าดูแล้วก็ อยากให้ทุกท่านมาลองกัน
ครับ
อ่านะครับ
ลองลองได้ทุกที่เลยมั้งเนี่ย
มาทุกที่ครับ
แต่วันนี้เราขออนุญาต
ใช้สถานที่อ่าครับ
เชียร์เขาหน่อยเชียร์เขาหน่อยร้าน Titleist FootJoy นะครับอยู่สนามไดออลสตาร์ชั้นหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
นะครับแวะเข้ามาพนักงานขายมีความรู้ดีแล้วก็แนะนำดีบริการดีนะครับ
ครับผม ใช่ครับ search ใน Google ได้เลยครับ สนามไดกอล์ฟออสตาอ่านะครับผม
ครับ ครับนะครับก็ คุ้มค่าตัว
คุ้มค่าตัวมาก
คุ้มค่าตัวตัวใหม่
ๆ ครับ
performance ดีขึ้น stability ดีขึ้น
อืม
นะครับโปรทั่วโลกนิยมใช้เยอะครับ
ใช่ครับ สำหรับผมที่ไม่เคยใส่ผม happy มาก
ครับ
happy มาก
อ่าโอเค อ๋อราคาราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยตัวคาร์บอน
คาร์บอนลดแล้วอยู่เจ็ดพันสี่
อ๋อราคาเต็มเท่าไหร่ครับเนี่ย
เก้าพันห้า
ราคาเต็มตัวนี้นะครับ เก้าพันห้าร้อย ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ที่ร้าน All Star นะครับลดเพิ่มได้อยู่ เจ็ดพันสี่ร้อย แล้วถ้ารุ่นเก่ายังมีขายไหมครับ
รุ่นเก่ายังเหลือแต่ว่าไซส์จะไม่ครบแล้วครับ
อ่าเหลือเท่าไหร่ครับเนี่ยตอนนี้
อ่า
รุ่นเก่าก็ยังยังอยู่ห้าหกพันอยู่
ห้าหกพันนะครับแต่ว่าถูกกว่าถูกกว่าแต่ว่าใส่แล้วสบายจริง
อ่าโอเคครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ
นะครับลองมาดูครับลองมาดู
ถ้ารุ่นที่ไม่มีแผ่นคาร์บอน เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ครับ
บาท อ่านะครับ
อ๋อครับครับนะครับ
คู่เดียวจบ อ่าไม่ไม่ต้องหาซื้อกันหลาย
แน่นอน
ๆคู่นะครับใช้
แน่นอนนะครับ
ใช้ทนทานด้วย
วันนี้
อ่านะครับ
วันนี้ก่อนจะจบนะครับเราเราเกริ่นไว้ก่อน
อืม
รอบหน้ามีรองเท้า FootJoy ตัวใหม่
เอชื่ออะไรนะครับ
ชื่อ Tradition
อ่า
เป็นเป็นเป็นรองเท้า FootJoy แบบแท้ๆนะครับถ้าใครคิดถึงรองเท้า FootJoy นึกภาพนี้ออกมาเลย
มันให้อารมณ์เป็นรุ่น
Tradition
original ไหมครับ
อ่าใช่เนี่ยแหละนั่นแหละ
อ๋อ แต่ว่าปรับให้ร่วมสมัยยิ่งขึ้น
อ่าแต่มาคือเราเราโชว์นิดนึงก่อน
ดีครับ
นี่ครับเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูนี่
อ่านะครับ
นี่ครับคุณไนท์
โอ้
โอ้นี่
นี่มัน original จริง ๆ ครับ
original ถ้าใครเคยเห็นนะครับ original
อ่านะครับ แต่ว่าชื่อเขามาในชื่อใหม่นะครับ
เปลี่ยนไปเยอะ เปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนไปเยอะ
อ่าเขามาในชื่อ Tradition
นะครับ
นะครับผม
คลิปหน้า
เจอกัน
เจอกันตัวนี้ครับเราจะมาลองดู
ครับ
เทียบดูว่าไอ้ไอ้หน้าตาแบบนี้แต่ว่า performance มันจะได้ไหม
อืม
เจอกันคลิปหน้าครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ